ธาตุนะครับธาตุกับอาชีพนะครับ ในเรื่องของธาตุนะครับ เราก็นะฮะลองดูอาชีพนะที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยค้นพบความสามารถของตนเองนะครับ และเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้แก่ตนเองนะครับ จะนำพาไปสู่ความสำเร็จให้แก่ชีวิตได้ง่ายนะครับ ธาตุไฟนะครับเป็นธาตุที่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับ ใช้เครื่องจักรนะใช้พลังงานนะผู้ผลิตนะครับ ผู้ที่สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นะงานอุตสาหกรรมนะครับ การใช้เทคนิคต่างๆนะครับ ธาตุดินนะครับเป็นธาตุที่เหมาะกับงานที่เป็นงานประจำนะที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีการใช้แรงงานมากๆนะครับ งานฝีมือนะครับ งานหัตถกรรมนะครับ งานเกษตรนะงานสำรวจหาแหล่งแร่ งานที่เกี่ยวกับที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับธาตุลมนั้นเป็นธาตุที่เหมาะกับงานประชาสัมพันธ์นะงานเจรจาติดต่อ งานโฆษณางานขายการตลาดและโฆษณางานประชาสัมพันธ์นะการแสดงงานบันเทิงนะครับ การท่องเที่ยวงานขนส่งและงานสื่อสารนะครับธาตุน้ำนะครับที่เหมาะนะอาชีพก็ได้แก่นะฮะการดูแลนะฮะงานการศึกษานะงานพยาบาลนะครับ งานการแพทย์นะครับ งานโรงแรมนะที่พักนะครับธุรกิจอาหารนะครับร้านค้าปลีกนะงานรับจ้างนะงานซักรีดนะครับ และธุรกิจที่เกี่ยวกับงานบริการทุกประเภทนะครับ รวมถึง ระบบขนส่งนะครับสำหรับธาตุน้ำนะครับ รู้ธาตุนะรู้อาชีพนะครับ ก็จะได้ส่งเสริมนะครับ ให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จในด้านที่ ตรงกับธาตุของเรา